มึงต้องทำหน้าตากูเลย
ถามมึง กูถามมึงแบบใจดูผู้ชาย สิบหกคูณสิบหกเท่ากับเท่าไหร่
สิบหกสิบหก สองร้อยห้าสิบหก
ฮะ
แม่นบอกวะ
มึงผิดแล้ว
สองร้อยห้าสิบหก สิบหกคูณสิบหกอ่ะ
โอ้ยแก้วเฮานี่
หกคูณสิบหกมึงจะได้สองร้อยสิบหกได้ไง
แก้วเฮาอยู่ไสนี่แม่
หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหก
มันบ่
สิบสามสิบสามหนึ่งเก้าหกเออสิบสามสิบสามงงเลยกู
มันได้ บ่แม่นสู้บ่ถือหรอก
แก้วเฮานี่
บ่ให้กูซะเลย
บางทีออกไปน้ำกูเลย
สองร้อยห้าหกคือสิบหกคูณสิบหกสิบสี่คูณ
แก้วเฮาอยู่ไสเนี่ย แม่นบ่นี่ของกิน
เออ
สิบสี่ได้ร้อยเก้าสิบหก
ก่อนบ่นี่
สิบสามคูณสิบสามได้ร้อยหก
แก้วเฮาน่ะ
ร้อยหกสิบเก้า
สิบเก้า
ของเฮานี่
กูตอบถือว่า
ผมยังไม่เมา
สิบหกคูณสิบหกอ่ะ
มีคนใจดีให้เอาแก้วให้บ่นี่
สองร้อยห้าสิบหก
ฮะโอ้ไอ้
มึงถามกูมาเลย
เก้า
ตาแบกมีคน
เก้าสิบห้ากำลังสองได้เท่าไหร่
ฮะ
เก้าสิบห้ากำลังสอง
เห็นหงอยู่บ่
กูคูณก่อนแป๊บนึง
เอาแต่เสียงอะ
เอาเอาเอา เอา บ่จะได้แก้วไหม